เรามีภารกิจอะไรยังไงบ้างคะพี่ที่จะพิชิตออฟฟิศซินโดรม
ชูมือขึ้นมาสูง นะครับแล้วก็เอนไปอย่างนี้ครับ เป็นไงฮะ
ได้
แน่น
ท่าต่อไปเลยก็ได้ค่ะ
<laughs>
รายการสุขภาพเป็นรายการสร้างความสุขสำหรับทุกเพศทุกวัย เพราะภาพหนึ่งภาพนำเราไปหาความสุขได้เสมอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รายการสุขภาพวันนี้พลอยพาทุกคนมาอยู่ที่สสส.ค่ะ เพราะว่าพลอยมีนัดกับพี่คนนึงค่ะ จะมาขอคำแนะนำเขาในเรื่องของการออกกำลังกายพิชิตออฟฟิศซินโดรมเพราะในช่วงที่ผ่านมามัน work from home แล้วพลอยก็นั่งทำงานอยู่กับที่เป็นเวลานานทำให้แบบมันปวดเมื่อยปวดคอ สภาพก็ตามรูปตามภาพที่เห็นนี้แหละค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาขอคำแนะนำจากพี่ท่านหนึ่งที่เขาจะมาช่วยเราในเรื่องของการออกกำลังกายพิชิตออฟฟิศซินโดรมจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวตามพลอยไปดูกันเลยค่ะ
ขึ้นลิฟต์ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องบันได กี่ชั้นนะพี่ 5 6 ชั้น สบาย แค่6 ชั้นเอง ชิวๆ
ถึงแล้วค่ะชั้น 6 แต่เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาออกกำลังกายกันนะคะ พี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โอก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของสสสเลย
ใช่ครับ
วันนี้เรามีภารกิจอะไรยังไงบ้างคะพี่ที่จะ พิชิตออฟฟิศซินโดรม
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันครับก็คือว่าเป็นท่าที่จะทำให้เราทำได้เองที่บ้านด้วยอุปกรณ์ง่ายๆใช่ใช่
ค่ะ ทำเองที่บ้านเพื่อนๆก็สามารถทำได้ทำตามเราเลย
ใช่ครับโดย
ถามนิดนึงพี่โอออกกำลังกายเยอะไหมคะปกติ
ครับ ก็ประจำครับผมแต่ว่าก็ถ้าอยู่ที่บ้านก็พยายามที่จะเรียกว่ามีกิจกรรมทางกายที่ให้มันต่อเนื่องไม่ให้มันเหนื่อยนิ่ง
ถึงว่าทำไมแบบว่าหล่อขนาดนี้
ด้วย <laughs> ขอบคุณครับ
โอเคค่ะวันนี้เราจะทำกี่ท่ายังไงคะพี่
วันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นจัดให้5ท่าก่อนนะครับเป็น
เป็น5 ท่าแบบ
5ท่าง่ายๆที่ใช้อุปกรณ์ซึ่งทุกคนมีเอง
อุปกรณ์ก็สามารถทำหาได้ในบ้าน
ที่บ้านใช่ครับ
วันนี้มีอะไรบ้างคะมีเก้าอี้
ก็มีเก้าอี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นประยุกต์อะครับใช้เป็นเรียกว่าเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ขวดน้ำที่บ้าน โอเคและท่าออกกำลังกาย5ท่าวันนี้5ท่าใช่ไหมคะที่เราจะนั้นก็คือพิชิตออฟฟิศซินโดรม
นะฮะ ใช่ครับ ใช่
ซึ่งสามารถทำได้ก่อนที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมไม่ใช่ว่าแบบมาเป็นแล้วเพิ่งจะทำแต่ทุกคนสามารถทำได้
ใช่ครับ ใช่ครับทำเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไว้
โอเค ป้องกันตัวเองก่อนโอเคค่ะพี่งั้นพร้อมแล้วแต่เดี๋ยวเราต้องถอดหน้ากากก่อนไหมคะแบบเหนื่อยต้องอะไรอย่างงี้
ครับผม อ่า ได้ครับ
ได้โอเคขออนุญาตถอดนะคะพอดีเราก็อยู่ห่างกันแล้วเนาะแต่ใจเราก็คงใกล้กันแหละพี่
ได้ครับ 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 2 เมตรครับ ครับ
<laughs> ท่าแรกยังไง
ก็เริ่มจากยืดตัวก่อนครับยืดอย่างนี้ก็ได้ครับยืดให้สุดนะครับค้างไว้10วิอย่างเงี้ยครับ นะครับค่อยๆคลายลงช้าๆครับนะครับ
โอเคท่าที่สองค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเริ่มจากนั่งก่อนครับนะครับเมื่อกี้คือท่าแรกที่ช่วยเรื่องต้นคอเรา
โอเคค่ะ
แต่ว่าอันนี้ท่าบริหารอกนะครับก็คือว่าเริ่มจากการที่นั่งตัวตรงนั่งให้เต็มก้นนะครับ
โอเคค่ะ
นั่งให้เต็มก้นเสร็จแล้วก็แอนอกขึ้นมานะครับแล้วก็ไขว้มือไปด้านหลัง นะครับถ้าไม่ถนัดขยับออกมาหน่อยก็ได้ครับหรือลองยืนขึ้น นะครับแล้วก็ยืดอกไปนะครับแล้วก็ เงยหน้ามองด้านบนนะครับอาจจะนับ5ก่อนก็ได้ครับ ท่านี้สำคัญก็คือว่าพยายามยืดอกออกไปให้ตึงนะครับมันก็จะช่วยยืดหน้าอกของเราเนี่ยได้นะครับช่วยให้ลดความเมื่อยล้าลงนะครับ
มันก็รู้สึกตึงไปหมดเลยนะคะแขนเนี่ยตึงไปหมดเลย
ครับ ก็ถ้าเกิดใครมีเวลาเยอะครับ
นี่คือถูกแล้วใช่ไหมคะนี่คือถูกแล้วถ้าเรามีอาการแบบนี้อ๋อโอเคต่อไปท่าที่สาม
ใช่ครับผม ครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
เริ่มจากนั่งเก้าอี้นะครับนั่งทำงานนะครับอาจจะชูมือขึ้นมาสูง นะครับแล้วก็เอนไปอย่างนี้ครับเอนไปให้เรื่อยรู้สึกว่าฝั่งขวาเนี่ยเราตึง นะครับจริงๆท่านี้ทำได้15วิเลยก็ได้ครับ แต่ว่านี่เราเริ่มสัก5วิก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
5ครับโอเคเราก็ค่อยกลับมานะเดี๋ยวมันจะเคล็ด ค่อยกลับมาแล้วก็ เล่นอีกฝั่งหนึ่งก็ยกฝั่งซ้ายขึ้นนะครับเอนไปด้านขวา ปึ๊บนะครับ ก็จะรู้สึกเป็นไงฮะ
ได้ค่ะ
แน่น <laughs> เรารู้สึกตึงฮะข้างนึงใช่ใช่
รู้สึกแบบ ใช่ค่ะใช่ใช่ ท่าต่อไปเลยก็ได้ค่ะ
<laughs> ได้ครับงั้นต่อไปเป็นท่าที่4นะครับ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เราเล่น
เพิ่งสี่เหรอคะเพิ่งสี่
4ครับ <laughs> 4จริงๆแต่ว่าเมื่อกี้เราออกกับเก้าอี้กันแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันนะฮะ
โอเคค่ะเพิ่งสี่ ค่ะ
อันนี้สมมุติกรณีที่ว่ามีขวดน้ำอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับแล้วก็
อืม
ใช้ขวดน้ำพวกนี้ออกกำลังกายได้ก็จะเป็นส่วนของแขนนะฮะ ก็ให้แนบข้างลำตัวอย่างนี้ครับแล้วก็หมุนนี่ครับหมุน นะครับจับหมุนเรื่อยๆครับ หมุนไปก็สลับกับท่านี้ก็ได้ครับค่อยๆยกขึ้นมานะครับแขนชิดติดลำตัวนะครับแขนชิดลำตัว1 2
3นะครับ4นะครับ5นะครับ
แล้วก็เราก็สลับกับการหมุนก็ได้ครับ
อ๋อทำสลับไปมา
ใช่ใช่ นี่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราอาจจะยกสลับกันนะครับ1ที1
อ๋อสลับกันแบบนี้
ขวาก่อนขวาปล่อยลงเสร็จซ้าย2นะครับ3นะครับ เรื่อยๆครับ นะครับ แล้วก็อาจจะสลับกับการหมุนอย่างนี้ครับหมุนข้อมือ หมุนเบาๆนะครับเพราะว่า จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นเรียกว่าพวกข้อมืออักเสบหรือว่าเอ็นอักเสบอะไรพวกนี้ครับ นะครับ พยายามยกแขนขึ้นมาตรงๆนี้นะฮะอย่าพยายามบิดออกอย่างนี้ นะฮะยกขึ้นมาตรงนี้ บิดเข้าอย่างนี้ฮะลองใช้แบบว่าอย่างนี้ ตรงๆอย่างนี้ครับ ก็จะช่วย
ตรงไหมอะพี่
ครับ
ต้องยืน
ครับ
ถูกไหมคะ
พยายามบีบอย่างเงี้ยฮะ
บีบเข้ามา นี่หรอ
ใช่ตรงๆฮะ หรือท่านี้ก็ได้ครับท่านี้ก็คือตรงๆนี้ ครับ
มันก็เมื่อยๆเหมือนกันนะคะ
นะฮะ เมื่อยครับอันนี้ขวดยังเบานะฮะถ้าเกิดขวดเป็นลิตรเนี่ยมี ล้าได้เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวท่าอะไรต่อคะอันนี้เสร็จแล้วเสร็จหรือยังอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วครับ ครับประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวท่าที่ห้าท่าสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับอันนี้ ครับท่าสุดท้ายแล้ว <laughs>
โอเคค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้เราไล่จากส่วนบนลงมาหมดแล้วใช่ไหมฮะ อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ออกก็คือ
ขา
ขาของเรานั่นเองครับขาก็เป็นส่วนที่ออกกำลังกายได้โดยใช้เก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเราอาจจะ หมุนอย่างนี้ก็ได้ครับ ลองหมุนอย่างนี้ดู ก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะยังทรงตัวไม่ดีนะครับก็คือให้เอามือจับพนักพิงนะครับ เอามือจับพนักพิงเสร็จแล้วนะครับก็เอามือ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจับกับข้อเท้าของเรานะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาให้ตึงนะครับ ค้างไว้สัก10 วิ ท่านี้เราจะรู้สึกว่า กล้ามเนื้อต้นขาของเรามันตึงนะครับมันทำงานอยู่ นะครับ ก็นับ1
2นะครับ3 4 5
นะครับแล้วก็ค่อยปล่อยขาลงโอเค นะครับปล่อยขาลงเสร็จก็ฝั่งตรงข้ามครับ ปึ๊บ
1นะครับ2 3 4 5นะครับ
แล้วค่อยปล่อยลงนะครับหรือว่าใครที่ทำจนคล่องแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้เก้าอี้ก็ได้ก็คือใช้การใช้จับได้เลยนะครับแต่ว่า
จับเลย ค่ะ
ก็มันอาจจะโคลงเคงนิดนึงถ้าเกิดยังไม่คล่องครับผม
ค่ะ
ยังไง
ก็คือมันง่ายนะพี่ถ้ามันสามารถทำเองได้ใช่ไหมคะแล้วก็มันก็ทำได้ง่าย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มันก็จะช่วยป้องกันเราจากการอาการเมื่อยจากออฟฟิศซินโดรม
ใช่
แล้วก็เป็นท่าที่เราสามารถ เขาเรียกอะไรยืดเหยียดก่อนที่จะออกกำลังกายหนักๆได้คือใช้5ท่านี้ได้เลยใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่ครับก็ได้ทั้ง5ท่าเลยแล้วก็ ข้อดีคือมันทำได้เลยที่บ้าน
ใช่
กับอุปกรณ์ง่ายๆที่มีอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าแบบเวลาเรานั่งนิ่งๆแล้วแบบเรารู้สึกว่าเมื่อยแล้วเราแบบนี้คือได้ไหมคะ
แบบนี้
ถ้าตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ย
ตามใจฉันเนี่ยต้องบอกว่าคือมันได้ในแง่ที่ว่าร่างกายเรามีการเคลื่อนไหวแต่เราการที่เราสะบัดผิดหลัก
อ่า อ๋อมันก็จะ
ของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสี่ยงบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตคือว่าท่าที่บอกไปเนี่ยจะเป็นท่าที่เราพยายามโฟกัสกล้ามเนื้อเราแล้วเรา
ค่ะ
ใช้มันให้ถูกหน้าที่ของมันครับ
โอเค
คือถ้าเราสะบัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันหมุนผิดองศาจะเสี่ยงบาดเจ็บเพิ่มได้ครับ
อืม โอเคค่ะวันนี้ถือว่าแบบคุ้มมากๆเลยสำหรับ5ท่าที่เป็นการป้องกันเราในการที่จะเจ็บป่วยจากเจ้าออฟฟิศซินโดรมแล้วก็สามารถที่จะแบบว่า
ครับ ครับ
เป็นท่ายืดเหยียดก่อนออกกำลังกายอยู่ได้ด้วยเป็นการขยับร่างกายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าทราบมาว่าคนไทยในทุกๆวันนี้มีพฤติกรรมทางกายที่น้อยลงใช่ไหมพี่โอ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเจ้า5ท่าที่พี่โอว่าเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยกระตุ้นให้
อ่า
สุขภาพเราเนี่ยมีการขยับมากขึ้น
ใช่ครับ
พี่โอมีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับมือใหม่อย่างพลอยที่จะต้องมาทำท่าอะไรอย่างเงี้ยมีข้อควรระวังหรือมีอะไรไหมคะ
ช่วย ก็อยากแนะนำให้
วันนี้ยังหอบยังแบบ
เริ่ม
อย่างนี้
<laughs> สำหรับคนที่ไม่เคยเลยให้เริ่มลุกมาทำก่อน
ค่ะ
เริ่มลุกมาทำในจำนวนที่อาจจะไม่ต้องเยอะอะครับแต่ว่า
ค่ะ
ให้พยายามทำคืออย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยเราควรลุกขึ้นมาทำท่าเหล่านี้สัก2-3ท่า
ค่ะ
ก็ได้นะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย เรียกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นเท่านั้นเองคือเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนแล้วเดี๋ยว ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะติดใจแล้วไปออกกำลังกายเยอะขึ้นก็ได้
สิ่งเล็กๆทำให้เราติดใจนะคะทุกคน
อ่าใช่ครับ <laughs>
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอมากๆเลยค่ะที่แนะนำค่ะ
ได้ครับขอบคุณน้องพลอยเช่นกันครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ5ท่าที่ได้แนะนำไปวันนี้พลอยทำได้และเชื่อว่าทุกคนก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันค่ะอย่าลืมนำท่าทั้ง5ท่าไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อพิชิตออฟฟิศซินโดรมกันนะคะ รายการสุขภาพวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube สสส.ด้วยนะคะและสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพสามารถไปเยี่ยมชมได้ที่ www.thaihealth.or.th ค่ะวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะแบบว่า5ท่าวันนี้ทำพลอยแบบเพลียมากเมื่อยมากเดี๋ยวต้องขอตัวไปพักก่อนแล้วกันนะคะคลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามชมได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ พี่หนูลงลิฟต์ได้ไหมอะ บันไดเหรอ6ชั้นเลยนะ
ขอย้ำอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องสสส ในรายการสุขภาพ เพราะพลอยเชื่อว่าภาพหนึ่งภาพนำเราไปหาความสุขได้เสมอ ฝากติดตามด้วยนะคะ